ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม changedtale TH เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น Change ต่อนะครับ เนื่องจากจริงๆแล้วผมก็มีเกมอื่นๆเกมพวก เราบอกให้เล่นนะ แต่ว่า ไม่ค่อยมีตัวละครรีวิวเท่าไหร่ ก็เริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ตอนที่แล้วที่นี่ใช่ไหมล่ะ ใช่เพิ่งผ่านมาด้วย มาไหนดูสิ เปิดสิเอาอะไร กระดาษนี้อ่านเลย เสียเวลาเปล่า มาริปุโระ ต้นไม้แบบหักโค่นครึ่งหนึ่งเหรอ ต้นไม้มันต้องมีด้านบนไม่ใช่เหรอแบบใบไม้อะไม่ใช่แค่ลำต้นดิ อันนี้มันก็เหมือนลำต้นถูกถอนดิ เออแบบต้นไม้แบบโดนโค่นอะมีแค่ตอไม้อะแต่ว่าตอไม้ไม่สูงขนาดนี้นะ กระดึบไป กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบไป เดี๋ยวชนตรงนี้พอ จริงๆแล้วผมก็มันมีภาคจริงๆแล้วผมไปดูมามันมีภาคแยกอีกอันหนึ่ง ของเกม Change ก็จะเป็นภาค The Lab แต่ในเรื่องคล้ายๆ Change อะ แต่ว่า ออกจะแนวว่าเป็นเรียกว่าอะไรอะ อืมแรงบันดาลใจมากกว่า เชื่อได้ยังไงว่าแก วิ่งช้าเพราะว่าพื้นที่นั้นจริงๆอะ ไปเถอะ มา ไปต่อ เออ เซฟก่อนเพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน มันเกี่ยวกับทรัพย์สินวะ ห้องเดิมจ้า สีขาว ครับ แน่นอนฉันให้โอกาสนายแล้ว เออ เรารอดตัวไป เราก็ยืนดูไป ปลอดภัยก็ไปจ้ะ รอดอะไรล่ะ ห้องนี้สำคัญตรงที่ว่า ขากลับนี่แหละ เราต้องผ่านทางนี้อีกรอบหนึ่ง ไปปะ ทำไมที่อย่างนี้แกบอกว่าวิ่งด้วยปลายเท้าเร็วมากทั้งที่มันก็เป็นห้องสีขาวเหมือนกันห้องเมื่อกี้ แต่กลับเดินช้ากว่า คือเมื่อกี้ตั้งใจเดินใช่ไหมหึ คุยหน่อย ไม่รู้ มาที่นี่ได้ไงก็ยังไม่บอกเลย มา เต็มเซฟดีรออะไร เซตไฟไม่ได้หรอก มา อืม โอเค สุดชีวิต จัดไป เข้าห้องนี้สิรออะไร สูตรก็เดินวนตรงเนี้ย เช็ดเช็ดเช็ดเดินติด เนี่ยพอเดินลงอย่างนี้ปุ๊บ ก็เดินขึ้นอีกทีนึง แล้วก็เดินผ่านไปเลย อันนี้ไม่สูตรนะ ถ้าหาตรงนี้ติด ถ้าติดแล้วก็อ้อมด้านล่างได้เลยก็ได้ แน่นอนว่าล็อกเกอร์จะมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ ฮู้ฮู้ ไม่รู้สิกูอยู่ไหน ตู้แรก ไม่มี นี่ไง ไม่มี กูอยู่นี่อีกปาน <laughs> ปานที่อะไรก็ไม่รู้เลย จะไปห้องเดินดีกว่า อย่านอกลู่นอกทาง นอกลู่นอกทางจะไม่ดีเอา ใช่ กูปลอดภัย กูเก่ง รอบเดียวผ่านนะน้องๆ เออ ไม่แปลก กูเล่นมาหลายรอบแล้ว ผ่านรอบเดียวไม่น่าแปลกอะไร ครับพี่ โอเค โอ้ไปอย่างไวเลย แหม เมื่อกี้ยังเดิน ในตอนห้องเมื่อกี้ยังเดินช้าอยู่เลยนะ แหม ทีติด ยังกับใส่สปีด ดื่มน้ำบัฟมาหรือไง หืม ขอคุยหน่อย เย่ ขอบคุณ ไม่เกลียดแล้วล่ะ แม้จะรู้สึกว่าแกตัวถุงก็เถอะ เอาตีที่พูดอะไรมาหน่อย ขอบคุณด้วยกันละกัน ขอบคุณเช่นกัน ทั้งคนเล่นด้วย ปูโรได้ เติมเต็มไปด้วยความสุขที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ไปรออะไร ในห้องนี้ แล้วก็จะเจอกับเขาคนนั้น ผู้อยู่เบื้องหลังกับทุกอย่าง นั่นแหละ ไง บอกชื่อละกัน นี่ชื่อ dr k จากที่กูไปดูข้อมูลมา เขาบอกว่า dr k อะ เค มันได้มาชื่อมาจากสารที่ทดลองแต่ว่ายังไม่เคยลองกับใคร เขาลองจากตัวเองเนี่ยแหละ ก็เลยตั้งชื่อตามนี่แหละ ตั้งชื่อตามยานี่แหละ เค มันเป็นควันคนละอันเหรอ ควันนี้ทำให้ง่วง มึงวางยากู อีแบบบอบ โทษทีความง่วงเต็มหัวกูแล้ว เออ ดี กูเป็นเด็กเปรตไม่ได้เด็กดีเว้ยไฟ โอเค มาอยู่ห้องนี้แหละ อืม ใช่ ทำไม เออ ไอ้นี่ก็รู้ว่าห้าปี เดี๋ยวเชื่อตายหาละ ใช่ ทำไม ใช่ ฉลาดด้วย แต่ก็ยังเป็นได้แค่ความรู้เบื้องต้น เออ โอ้ ไม่เกลียดอะแต่โคตรเกลียดเลยล่ะไอ้เหี้ย ใช่ ทำไม ต่อยกัน ใช่ไหมพัง แต่กูจะออกที่นี่ด้วยทางอื่นแทน ทำไม อืม เจ็บนะไอสัตว์ ที่มึงพูดอย่างเงี้ย ที่บอกว่าคนจะสูงคุณอยู่ไปอ่ะ สรุปก็คือไอ้พวกที่แม่งเกิดมาแล้วไร้ความสามารถพิเศษ อันนี้นี่ควรจะเป็นขยะสังคมหรือไง ถ้ามึงไม่เคยอยู่ชนชั้นต่ำมึงก็อย่ามาพูดเลยไอ้เหี้ย ถ้ามึงไม่เคยชนชั้นต่ำมึงคงไม่ขอร้องอ้อนวอนเลยขนาดนั้นหรอกเหี้ย ถ้าไม่เคยชนชั้นล่างมันต้องมาบ่นเลย อืม ทำไมเหมือนในต่างประเทศแล้ววะ เอาตรงนะ มันก็มีหลายคนสันนิษฐานว่าไอ้เกมนี้มันเริ่มคล้ายๆกับสถานการณ์ปัจจุบันขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการก่อจลาจลที่ ทำไมมึงจะเชือดกูเหรอไอสัตว์ มึงจะเชือดกูเหรอ ไม่ดีนะเว้ย แต่ว่าถ้าแต่ถ้าฉลาดแต่ว่าทำให้โลกประเทศล่มจมอยู่ไปก็สิ้น มันก็เปลืองขยะเปล่าๆนะ จริงไหม เดี๋ยวจะบอกว่าไอ้บทนี้แม่งยาว กูน่าจะนั่งกดสโกสเก็ตเบสบาร์รัวนะไอ้เหี้ย เออมา ออกที่นี่ดิ มา สูตรเราคือไปเรียกไอ้นี่ก่อน เรียกมัน วิธีของเราก็คือเราต้องพามันไปเหยียบอีกปุ่มหนึ่งให้ได้ แล้วเราก็ต้องไปเหยียบปุ่มของตัวเองด้วย แต่ต้องรีบทำหน่อย God damn ทำไมง่ายๆอย่างนี้ทำไมกูทำไม่ได้วะ โอ้เฮียเงาใกล้เกินมึง สัตว์อ้า กูเดินพลาดเอง อ่า แล้วกูก็ต้องมานั่งดูบท มานั่งดูบทสวดอีกรอบใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวข้ามไปเลยละกันเอาอ่านอีกทีตอนที่มาถึงนั้นเลยละกัน เดี๋ยวกูต้องนั่งฟังบทสวดอีก มา มาที่เดิมแล้วรีบเคาะเรียก เร็วหุ่นยนต์ จะไม่มีเวลามากนะ เดี๋ยวไอ้นั่นมันมาอีก เออ เรียบร้อยมันมาแล้ว เร็วๆกูจะรีบไป ไอ้นั่นมันตามกูอยู่ มาเจอเซฟแล้ว มา มา เซฟ เดี๋ยวเดินสู่นี่ก่อน ตัวพวกเนี้ยเข้าใกล้ไม่ได้ ระยะนี้ได้ ระยะนี้ได้ ต้องเดาเว้ย ขึ้นปะ ขึ้นเว้ย โคตรแม่น แต่แป๊บหนึ่งกูล่อมันลงมาก่อน เดี๋ยวใกล้ไม่ได้ เออติดมาแม่งเอ้ย God damn ช่างหัวร้อนซะเหลือเกิน หัวร้อนคนกูเนี่ยหัวร้อนนี่ฮาน แถมสูงเกินไปมันจะมองไม่เห็นไอ้ตัวด้านล่างเลยนะว่ามันอยู่ไหนแล้ว ติดอะไรอยู่วะเนี่ย ไหน กูติดกี่มาขึ้นมาแล้ว เร็วไอ้หนูลงมา เร็วเร็ว เงาตามกูอยู่เร็วเร็ว โอเคมารัวๆเลย เออกูรู้ กูกูจะทำสัญญาณลงก่อน เออมา ลงลงลงซ้ายซ้ ขึ้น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 แล้วก็ลง เยี่ยม ไป ไปต่อสิรออะไร โอ้ห้องที่คุณเคย ห้องนี้มันจะลงควันกูแน่ไอ้เหี้ย เออ เอ้ยนานไปไม่ได้ ต้องค่อยผลักเหมือนผลักหุ่นยนต์ไปอ่ะเอ้ย แต่อยู่นานไม่ได้ งั้นกูไปหน้าก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยมานี่เร็ว เออลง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 ขวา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 เออขึ้นแล้วก็ไป สวย เออไว้เออขึ้นก่อน เดี๋ยวกูไปฝั่งนี้ก่อน ลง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 ขวา ขวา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  ขวา ขวา ขวาอีกที่หนึ่งขวาอีกที่หนึ่งขวาอีกที่หนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวลมควันตายอีกกู เอาไงดีวะ มาแล้ว อีกทีนึง สวย ไปไปเถอะ ขอบคุณหุ่นยนต์ แม้นายจะไม่ได้ทำให้ฉันแม้นายจะไม่เข้าใจฉันแต่น้อยนายก็ อย่างน้อยนายก็สามารถพาฉันออกมาได้เออ เออจริงน่ารัก มันเป็นสัตว์ทดลองที่น่ารักเหลือเกิน เกินห้ามใจ ถ้าตัวทดลองที่แล้ว น่าจะน่าจะเป็นหนึ่งในตัวห้องที่อยู่ข้างๆเรากูเดา ห้องที่กูไปกดรหัสอ่ะเออ มารีบออกมาแล้ว อุ๊ฟ ไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไป save ก่อนเพื่อความปลอดภัย นี่ save สำคัญปูโร่ถามจริงกูเนี่ย กูจะไม่เทไทยไปไหนกูแค่เทไทยไป save ก็พอ โอ้นอนกันทั้งคู่เลยง่วงเหรอหยอกหยอก โอ้ ข้ารู้ว่าเจ้ายังไม่ตาย โอ้ยเหี้ยอิจฉาอยากจับมั่งไอ้เหี้ย ไม่ใส่หรอกไม่ได้ใส่กันไปเชื่อกู โอ้โห หนึ่งรอบนี้ด้วย อะไรเด้อเออ เออ ยาวเลยมึง I'm tired อาร์คเลย เออ อาร์คแล้วก็หัวลงมาแทกพื้น ใช่ กูรักษาผู้ป่วย ที่กูรักษาผู้ป่วยอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาจะได้ไปสบายหยอกหยอก <laughs> จะได้ไม่ต้องทรมานไงทุย ฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมเพื่อน ใช่ หน้าแปลกหัวกระแทกล็อกเกอร์มันจะกระแทกได้ยังไงอ่ะ คือกระแทกแล้วก็เด้งเหรอ หรือว่าไปกระแทกอีกฝั่งหนึ่ง มันควรจะหันอีกด้านนึงนะถึงจะถูกอ่ะ เออ ครับ <laughs> ได้กอดด้วย ใช่เป็นห่วง เดี๋ยวแย่หน่อยก็ไม่มีบาส น่าจะโยนใส่มึงได้ หยอก มุกแป๊กชิบหายดิ <laughs> ออโต้เดิน We can do this เยอะ ทำไมอ่ะ จะออกอะ Just do it เข้าใจปะ Just do it <laughs> มุกก็มา เออ I don't care เออ กูไม่แคร์ แค่นั้นแหละ เอ้ย เดินติดเก้าอี้ เนี่ย ในสมุดนี้มันจะมีบอกอยู่ เนี่ย ดูดิ เนี่ย ลองอ่านกันดูแล้วกันว่ามันคล้ายกับสถานการณ์บ้านเมืองเราหรือเปล่า แต่ข้อดีคือรู้สึกว่ามันจะไม่ได้แพร่พันธุ์ที่พืชนะ กับสัตว์ด้วย ติดแค่คน เอ้ย สัตว์ก็เป็นนี่หว่า ไม่ใช่หรือไง ไม่งั้นสัตว์เป็นตัวนำเชื้อไม่ใช่หรือไง เออ ผมเคยอ่านไปแล้วรอบนึงอ่ะ ถ้าผมสันนิษฐานได้ว่าเนี่ยเป็นไดอารี่ของ dr k แน่นอน อ่ะ <laughs> ฉันเดานะว่าไอ้ผู้ประท้วงน่าจะเป็นบอกว่า น่าจะเป็นในพวกเรียกว่าอะไรว่าคนชนชั้นต่ำปะ เอามาท้วงเพราะว่าไอ้มันเป็นคนอย่างที่ dr k บอกว่ามันมีคนชั้นสูงนะที่จะรอดได้ และไอ้พวกที่มันแบบ ไอ้พวกที่มันมาท้วงก็จะเป็นไอ้เนี่ยเห็นปะตัวอย่างเค เห็นปะ มันก็ตั้งชื่อตามไอ้นั่นแหละเออ ตั้งชื่อตามตัวอย่างทดลอง K K ไม่ใช่ น่าสงสัย ถ้าเห็นบางคำมันไม่สมประกอบก็ให้รู้ไว้นะครับว่า พวก พวกสระอูสระอูอันนี้มันยังมันไม่ได้ใส่เข้ามาด้วย แล้วบางตัวสะกดก็เอายกเอาออกไปไม่รู้ทำไม เนี่ยสู่ธรรมชาติมันกลายเป็นสอมันสอเสือไม่เอกเฉยเลย แต่อย่างน้อยก็พออ่านได้แล้วกัน ถ้าอ่านได้นะ ใช่เบื่อฉันเห็นว่า ถ้าจริงๆแล้วถ้าผมอ่านหนังสือนั้นนะมันจะเขียนไว้ว่า น่าเบื่อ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 จนแบบตัวละครเราแบบบอกว่าหยุดอ่านเถอะไร้สาระ ประมาณนั้น นี่ไงเนื้อหาน่าเบื่อโอ้ไม่น่าเชื่อถือด้วย จริงใช่มันไม่น่าเชื่อถือ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องที่มันมาอยู่นี่เอง ทำดีกว่า โอ้มีรูปนี่จำได้ รูปนี้ รูปตัวเขาถ่ายตัวเอง ชอบเซลฟี่เหรอฮะ พอดีไม่ใช่สายเซลฟี่ เปิดดิรออะไร หืม ประตูถูกปิด หรือว่ามึงไม่ยอมใช้ จริงๆถ้าใช้มันจะเดินทางง่ายกว่านี้เยอะเลย มาปูโรไปกัน เออ อืม อุฟ ไอหลายคนแม่งก็เหนื่อยกับตรงนี้นะจริงๆไม่ต้องกดดีก็ได้อ่ะดูตรง space bar ไว้ผมไม่กดเลยนะ ไม่ตายเชื่อกู เพราะว่า dr k เอ้ยผิดคนบูโรอยู่มันผิด ยังไงก็ช่วยเราได้เสมอ กลับไปไม่ต้องมายุ่งกู กูมีกูมีปูโรข้างแล้ว ไม่ต้องมายุ่ง กูเดาว่ามันจะพูดถึงไอ้ปูโรกูเดา มันน้องตัวเมื่อกี้นี่นะที่อยู่ในท่ออ่ะเออ มา ไป โอ้แสงนี่ช่างสวยงามอะไรอย่างนี้ เจ๋งเป้ง มา เดี๋ยวเรา จะหยุดแค่ตรงห้องถัดไปแล้วกัน ห้องสีฟ้านี่แหละ เราจบคลิปที่นี่กัน รหัสผ่านมา งั้นเราจบคลิป ผมขอจบจบวิ่งกันเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ใครชอบก็กดฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาแล้วบายครับ